ทางปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามครับเร่งสำรวจความเสียหายให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เขาเลี้ยงสุกรเพื่อที่จะจ่ายเงินชดเชยเยียวยากรณีที่สุกรตายจากโรคระบาดนะครับพบว่าที่มหาสารคามเนี่ยมีผู้เลี้ยงสุกรกว่า 20 คน แล้วก็ขอความช่วยเหลือเยียวยาแล้วกว่า 27 ล้านบาทเลยครับ ขออภัยนะไม่ใช่ 20 คน 200 รายด้วยกันนะครับภายหลังจากที่รัฐบาลเขาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือว่างบกลางปี
ค่ะ
2565 วงเงิน 574 ล้านบาท เพื่อจ่ายชดเชยแก่ผู้เลี้ยงสุกรที่ถูกทำลายตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอไปสำรวจแล้วพบว่ามีเกษตรกรส่งเอกสารขอรับเงินช่วยเหลือแล้ว 231 คน เฉพาะที่มหาสารคามนะครับ วงเงินรับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นเงินกว่า 27 ล้านบาท นายวรกร อินทแพทย์ปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามเปิดเผยถึงตัวเลขสุกรในพื้นที่ พบว่ามีมากกว่า 130,000 ตัว เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรกว่า 4,300 คน จำนวนนี้เป็นเกษตรกรรายย่อยขนาด 1-50 ตัวมากถึง 4,100 คน ส่วนฟาร์มขนาดใหญ่มากกว่า 5,000 ตัวมีเพียง 2 เจ้าเท่านั้นครับ ตอนนี้ทางปศุสัตว์เองทยอยจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับเกษตรกรไปบ้างแล้ว ส่วนกรณีที่ยังพบการระบาดอยู่ เกษตรกรจะต้องมีความรู้ด้านการควบคุมและป้องกันโรคระบาดที่ดี เบื้องต้นทางกรมปศุสัตว์ก็มีการสั่งการให้สำรวจปริมาณผู้เลี้ยงสุกร เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันแม่นยำแล้วก็สร้างการรับรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลี้ยงสุกร ให้มีการพัฒนาเรื่องการระบบการเลี้ยงที่ดีมากขึ้น การสนับสนุนให้เกษตรกรที่มีความประสงค์ในการเลี้ยงสุกรเพิ่มเติม และเพิ่มปริมาณสุกรในระบบครับ รวมทั้งสนับสนุนแหล่งเงินทุนในการพัฒนาระบบฟาร์มให้ได้มาตรฐานอีกด้วยครับ